อันนี้แม่นหยังแม่ แมงกุดจี่ เห็ดปวก เดี๋ยวๆๆ ปื๊ด พุ้นน่ะแมงกุดจี่พี่น้องเอ้ย ดิ้นดุบๆๆๆ อยู่นี่ อุ้ย เห็ดหยังอะนะ
เห็ดปวกค่ะคุณพี่
เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ออกครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ สบายดี เอาบอกชื่อซะก่อน น้องอีหยัง
น้องส้ม
น้องส้ม อายุจักปีแล้วนี่
19 ปี
19 ปีนี่นะ น้องส้ม ถ้าว่ามีคนไทยมามักอีหลีนี่ มักแม่นบ่ รับได้อยู่แม่นบ่ คือรับได้ ได้คุยกัน ได้ลมกัน เบิ่งใจกัน แม่นบ่ สบายดี อันนี้แม่นน้องหยัง น้องปิ๋ว อ๋อ เบิ่งดีกว่าผู้
มาเลย
โอ้ย แม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อครับเด้อ ไข่มดแดงนี่เทลานเลยพี่น้องเอ้ย อลังการงานสร้างครับ ไข่มดแดงเทลานเลย สวัสดีครับ ผู้บ่าว ผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อย เสียงเว้าจ้อยๆ มาแล้วครับ ลุงปีเตอร์ เลาะเซาะแซบครับ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเลาะที่ตลาดนัดไทย-ลาว อำเภอท่าอุเทนเด้อครับเด้อ เป็นช่วงหน้าฝนครับ อยากฮู้ว่าหน้าฝนนี้นะครับ สิมีอาหารการกินที่มันแตกต่างออกไปจั่งใดนะครับ ที่สำคัญครับ มื้อนี้ลุงปีเตอร์มาหาเลาะเบิ่งแม่ค้าหน้าหวาน แม่ค้าหน้าใสครับ สิเป็นผู้ใด ไปติดตามเบิ่งกันนะครับ คลิปนี้มีคนสวยแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับ พี่น้องครับ ที่จะถูกเลือกให้อยู่ในปกคลิปของเฮา ไปพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ คันมาตลาดนัดไทย-ลาวท่าอุเทนพี่น้อง บ่มาร้านนี้บ่ได้เด้อครับเด้อ นี่ เบิ่งนะครับ ปลาแต่ละอย่างเนี่ย โอ้ สดๆ ใหม่ๆ เป็นไงลูกพี่ สดอยู่บ่ กำลังจกเนาะ โอ้ ห่วยๆๆ คือได้หมวกคักแท้ ซื้อหยังเมือ ได้ห้วย หวด กับพวกปลาพวกหยังนี่บ่ ลูกกบบ่
จ้า
โอ้ เอาไปเฮ็ดหยังกิน เอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปหมก
ไปหมกเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม <laughs> อีกฟากฝั่งหนึ่งของตลาดแล้วเด้อครับพี่น้องครับ สิได้พบพ้ออยู่บ่ แม่ค้าคนสวย แม่ค้าคนงาม อันนี้เพิ่นมาเลือกเอาเห็ดครับนี่ เขาฮ้องเห็ดอีหยังอันนี้แม่ค้า อันนี้เห็ดอะไรเหรอในมือเพิ่นนี่
เห็ดข่าจ้ะ
เห็ดข่า โอ้ เห็ดยูคาหั่นบ่ โอ้ เอาไปก้อยแซ่บแซ่บเด้หั่น เออ ก้อยแซ่บขนาดเด้อ เห็ดยูคาครับพี่น้องครับ ไปย่างเบิ่งซะก่อนครับ มื้อนี้ตลาดนัดทางฝั่งขวา ทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็มีคอนโดแมงจีนูน อันนี้แมงจีนูนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งซะก่อน นี่ครับ มาซื้อเอาได้ กระปุกเท่าไหร่อันนี้ฮะ 50 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ เพิ่นขายบ่ได้แพง ประมาณ 50 โต อันนี้แม่นหยังแม่ แมงกุดจี่ เห็ดปวก เดี๋ยวๆๆ ปื๊ด พุ้นน่ะแมงกุดจี่พี่น้องเอ้ย ดิ้นดุบๆๆๆ อยู่นี่ คนขายก็ได้ ได้การ <laughs> โอ้ย เห็ดหยังอะนะ
เห็ดปวกค่ะคุณพี่
เห็ดปวกตาบ
เอาบ่
เห็ดปวกตาบเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ออกครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงหน้าฝน เห็ดมันสิออกหลายเนาะ เห็ดออกหลายต้องเบิ่งจบเจือเด้อ คันบ่เป็นต้องถามแม่ค้าเด้ อย่าไปหาเก็บกินมาลำมาลอยเด้ กึ่งดึงได้เจ้า ข้อยสิบอกเจ้าซะเด้อ <laughs> มาพี่น้อง คันบ่อยากกึ่งดึงนะครับ อยากซื้อเห็ดซื้อหอนนะครับ มาซื้อเอาอยู่ตลาดนัดไทย-ลาว เฮาสิปลอดภัยในการซื้ออยู่ซื้อกินนะครับ เฮาสิปลอดภัยจากการเป็นเห็ดพิษเห็ดเบื่อ เฮามาซื้อเอาอยู่ตลาดนัดไทย-ลาวนี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดเจ๊ไฝ ไปเอาออกแล้วบ่ไฝเจ้านะ โอ้ย กะพอเอาออกเนี่ยเถาะ ไฝหมานนะ มาแบ่งให้ข่อยแหน่เด้อ <laughs> บักอะโวคาโด อะโวคาโดนี่ครับพี่น้องเอ้ย อันนี้บักตาลนะครับเด้อ เบิดครับ บักตาลอยู่ทางฝั่ง สปป. ลาวนี่ เขาเจ้าเอามาขายอยู่นี่หมดแหละ โอ้ย คือมีแต่คนงามแท้ ทางโพนสวรรค์นี่คือมีคนงามแท้ ไทบ้านนาหัวบ่อวะ
บ้านนาหัวบ่อได้
อันนั้นก็แม่นคือกันบ่นะ
อันนั้นก็นาหัวบ่อ
งามๆ ก็นาหัวบ่อบ่นะ
แม่น
โอ้ หล่อๆ นี่เด้
หล่อก็นาหัวบ่อ
หล่อๆ นี่ก็นาหัวบ่อคือกันอีก โอ้ย ได้การ อยู่ไทยก็ยังหายากเด้ว่าซั่น บักอะโวคาโดนี่แม่นอีหลีบ่ มันบ่คือกันเนาะ อันหนึ่งสิเป็นแบบลายๆ อันหนึ่งสิเป็นแบบเกลี้ยงๆ แต่ที่แน่ๆ นี่แม่ค้างามแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่ นั่น โอ้ย บ่มีปฏิเสธอีกรุ่นนี้ <laughs> ไปพี่น้องไป ย่างเลาะไปเบิ่งครับ มื้อนี้เฮาสิพบพ้อคนงามหรือบ่นะครับ ถ้าบ่พ้อก็บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ ย่างเลาะ นี่คนงามคนหนึ่งครับ เจอแล้วนี่ นี่แม่ค้าก็งามนี่ มีแต่คนงามนี่ เบิ่งนี่ นั่นแม่ค้า โอ้ย เห็ดปวกเรานี่พี่น้องเอ้ย พุ้นเนาะ
อะไรคะ เห็ดปวกถั่วดินค่ะ
นี่ดิ เอาถั่วดินบ่นี่บ่ <laughs> มันจะคือเห็ดปวกเนาะ แนมไป
ถ้าเป็นเห็ดปวกมันน่าจะหมดแต่เช้าแล้วนะคะ
โอ้ นี่ปลา เห็ดปวกแน่ หอยแน่ครับพี่น้องครับ ติบข้าว นี่ครับ กำลังขายปลาครับพี่น้องครับ ปลาสดๆ ปลาใหม่ๆ ปลาน้ำโขงครับ เพิ่นไปซอกหามาพี่น้องเอ้ยนี่ ได้ปลาใหญ่ๆ งามๆ อันนี้ของปลาตะเพียนบ่ฮึ ปลาตะเพียนเด้อครับพี่น้องครับ แม่ค้าสาวสวย มื้อนี้เฮาสิมีโอกาสได้คุยได้ลมนำเพิ่นจักหน้อยหนึ่งนะครับ พอได้ฮู้จักกัน พอได้โปรโมทตลาดนะครับ เชิญชวนเอาพี่เอาน้องเฮามาตลาดนัดไทย-ลาว มาหาซื้อของอยู่ของกินหั้นนะพี่น้อง สบายดี เอาบอกชื่อซะก่อน น้องอีหยัง
น้องส้ม
น้องส้ม น้องส้มมาแต่บ้านใด
บ้านหินบุญเหนือนี่
บ้านหยังนะ
หินบุญเหนือ
หินบุญเหนือ นี่เหรอ
แม่น
ฟากนี่บ่
ฟากนี้
ซึ่งนี่เลยเหรอ
แม่นแล้ว
หินบุญเหนือนะครับ บ้านเพิ่นอยู่หินบุญเหนือ น้องส้มมาขายเครื่องขายของนี่ขายโดนแล้วบ่
มาเฉพาะยามปลากับยามขายถั่วดิน
ยามปลากับยามถั่วดินเท่านั้น โอ้ มากับไผเนี่ย
มาผู้เดียวนี่แหละ
มาผู้เดียวเลย มาผู้เดียว แสดงว่าเครื่องของที่เอามานี่ เฮาไปซื้อมาอีกเทื่อหนึ่งบ่
หาเอง
หาเอง ไผเป็นคนไปหา
อีพ่อแหละ
อีพ่อ โอ้ พ่อเป็นคนไปหาปลา หาบักถั่วดินนี่เฮาปลูกเองบ่
ถั่วดินปลูกเอง
แต่เฮาเป็นคนมาขาย บัดนี้ถามอีกเนี่ย น้องส้มมีแฟนหรือยัง โสดบ่ ยัง โสดอีหลีนี่บ่ อีหลีอีหลอ
อีหลี
โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ถามอีหลีเด้อ อายุจักปีแล้วนี่
19 ปีนี้
19 ปีนี่น่ะ ป๊าดโธ่ เป็นสาวเต็มตัวแล้วเนาะ ขายดีบ่ช่วงนี้
ก็ขายพอได้ขายอยู่
พอได้ขายเนาะ ว่าง่ายๆ ว่าตั้งแต่ช่วงหน้าฝนมานี่ ส่วนใหญ่ที่ของเอามาขายเป็นปลาเลยแม่นบ่ ก็แสดงว่าเริ่มขายได้แล้วแม่นบ่ คนมาหลายบ่ระยะนี้ 2-3 อาทิตย์มานี่
เออ ก็ถือว่าหลายเติบได้
หลายเติบ ถามอีกแหน่เด้อ ได้อยู่บ่
ได้
คันมีผู้บ่าวไทยมามัก เจ้าสิมักเขาอยู่บ่
ก็มัก ก็เบิ่ง เจ้าสิมักเขาอยู่บ่ เออ เขาก็บ่ได้งามปานนั้นน่ะนะ
แม่นบ่ เจ้าคืองามอยู่นะ ลุงปีเตอร์เบิ่งน้องส้มนี่งามงามเลยครับพี่น้อง ตัวจริงเพิ่นงามมากเลยนะครับ ว่าง่ายๆ ว่าที่ว่าออกไปในกล้องนี่บ่ค่อยสวยบ่ค่อยงามนี่ ว่าง่ายๆ ว่ากล้องลุงปีเตอร์อาจจะบ่ดีครับ แล้วก็แสงแดดหรืออีหยังต่างๆ รวมถึงว่าโตน้องส้มเองเพิ่นเดินทางมาตั้งแต่ดึกๆ เนาะ ลุกจักโมง
ลุกแต่ 4 โมงกว่า
ป๊าด ตี 4 แล้วก็เก็บเครื่องเก็บของขึ้นมาขึ้นเฮือแม่นบ่ ออกจากบ้านมาขึ้นเฮือ แล้วก็ข้ามมานี่
ออกจากบ้านมาขึ้นเฮือนี่ก็ 6 โมง เพื่อมาเฮ็ดหนังสือฝากพี้
มาเฮ็ดหนังสืออีก แล้วก็ขึ้นเฮือ แล้วก็ข้ามมาพี้ ก็มารอขึ้นอยู่ด่านไทยนี่อีก
ประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
ขึ้นเฮือขึ้นมาข้ามมาฝากพี้
โอ้ แล้วหม่องเฮาขายของนี่ เอ้า ไปขายของนำ ไปขายของนำ คุยไปนำ เออ นี่พี่น้อง ขายเครื่องไปพร้อมนะครับ ขออนุญาตคุยไปนำเด้อ เอาจักโลดีครับ เพิ่นจั่งสิแวะมาใหม่ น้องส้ม ถ้าว่ามีคนไทยมามักอีหลีนี่ มักแม่นบ่ รับได้อยู่แม่นบ่ คือรับได้ ได้คุยกัน ได้ลมกัน เบิ่งใจกัน แม่นบ่ คันเป็นไปได้ก็คืออาจจะต้อง ก็ถึงขั้นฮักกันเนาะ ฮักกันก็ต้องไปขอ ไปสู่ไปขอ ค่าดองอยู่ทางบ้านน้องส้มนี่แพงบ่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่
ก็อิงตามเพิ่นก็ 80,000 ถึงแสนก็พู้นแล้ว
บ่ 80,000 บาทถึงแสนบาท คืออย่างน้องส้มนี่สิเอาประมาณเท่าไหร่ ขอโทษ ขอโทษ แบบคิดไว้ในใจนะ
บ่ฮู้ แล้วแต่อีพ่ออีแม่นี่
แล้วแต่อีพ่ออีแม่เลยบ่ คันลุงปีเตอร์ไปขอนี่ได้อยู่บ่
<laughs> ลูกเมียเจ้าก็หายเลย
ว้าย คือฮู้ทันแท้เนาะ นี่ครับพี่น้อง น้องส้มน่ารัก น่ารักมากนะครับ ตัวจริงคือน่ารักมากๆ เลยนะ ก็อยากจะให้พี่น้องคนไทยเฮานะครับ ฮักแพงเพิ่น จะให้พี่น้องคนไทยเฮาซอยมาอุดหนุนนะครับ ซื้อของอยู่ของกิน ซื้อปูซื้อปลา ซื้อของอยู่ตลาดนัดไทยลาวเฮาเนาะ ให้มาอุดหนุนกัน มาเที่ยวก็ได้เนาะ
มาเที่ยวมาอุดหนุนมาซื้อซอยกันหลายๆ
เออ เชิญชวนมาทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกเนาะ FC อยู่ทางอเมริกา FC อยู่ทางญี่ปุ่น FC อยู่ทางใดก็อย่าเนาะ ให้มาอุดหนุนอยู่นี่ นี่น้องส้มงามๆ เลยพี่น้อง งามบ่ เจ้างามอยู่ เจ้างามอยู่
รู้สึกว่าบ่งาม
<laughs> เอาขายปลาให้อ้ายลาวซะก่อน เก่งครับ ขยัน ขยันอีหลีนะครับ เดี๋ยวลุงปีเตอร์สิขอเฟซบุ๊กขอไลน์เพิ่นไว้ เพื่อนะครับสิเดินทางข้ามไปทางฝั่ง สปป. ลาว ไปหาน้องเพิ่นอยู่ทางหินบูนเหนือ แม่นบ่ บ้านหินบูนเหนือเนาะ ได้บ่ ลุงปีเตอร์ไปหาได้บ่
ได้
ได้เนาะ เดี๋ยวสิขอเฟซขอไลน์เพิ่นไว้นะครับ แต่ว่ายังบ่ให้ FC เด้อครับเด้อ ย้านเพิ่นบ่มีเวลาสิได้หลับได้นอนได้พักผ่อน FC ทั่วโลกนี่หลายอีหลี คันแจกเฟซแจกไลน์ไปในคลิปนี่ โอ้ย น้องส้มบ่ได้เฮ็ดหยังล่ะครับ จะมาตอบรับตอบไลน์อยู่ดี เดี๋ยวลุงปีเตอร์ขอไว้เพื่อนะครับ สิข้ามไปทางพุ้นละบ้านเพิ่น โทรหาเพิ่นแล้วก็สิไปนั่งคุยกันม่วนๆ เนาะ ได้อยู่บ่ ขยันบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ขายโลเท่าใด 50 บาท
ปลาหาเอง
ปลาหาเองเลย มื้อนี้เลย เอา เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวซื้อ 2 โล
เลือกแม่พ่อ โล 50 บาท
โอ้ เพาะโลละ 50 พอกิน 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 เอาใส่ถุงให้ลุงปีเตอร์นำเด้อ โลหนึ่งเด้อ อุดหนุนเพิ่นจักโลหนึ่งครับพี่น้อง เงินในกระเป๋ายังเท่านี้ล่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เห็นว่าก็ได้ มื้อนี้มาหาน้องส้มนะครับ เบิดตลาดนัดไทย-ลาว พ้อคนงามพอดีเลยนะครับ เจ้ายิ้มใส่มันก็ได้หลายแล้วล่ะ งามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ บอกให้เลยว่างาม ตัวจริงงามอีหลีครับ น้องส้มมีพี่น้องจักคน
อ้ายสอง แต่ว่าเสียผู้หนึ่ง ยังผู้หนึ่ง
หาบ่เห็นบ่
เสียรถตำ
โอ้ บ่ นึกว่าเสียไปทางอื่นทางใด <laughs> หยอก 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 พอบ่ให้ซีเรียสนะครับ มื้อนี้ขอบอกขอบใจเด้อ ขอบใจน้องส้มหลายๆ ที่ให้สัมภาษณ์ มื้อนี้ออกมาเลาะตลาด เพื่อสิหาสาวงามประจำตลาดนัดไทย-ลาวท่าอุเทน จนมาพ้อน้องส้มนี่แหละ หนึ่งเดียวในตลาดที่สวยมากๆ
เออ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆ นะครับ ขยันนะครับ ขยันมากๆ เลย อยากรู้ชีวิตนะครับ ความเป็นไปเป็นมาของน้องส้ม อยากรู้เรื่องราวลึกๆ ข้างในหัวใจของน้องส้มด้วย ติดตามในคลิปต่อๆ ไปนะครับ ที่มีโอกาสได้ข้ามไปสัมภาษณ์น้องส้มที่บ้าน ได้อยู่บ่
ได้
ไปหาได้เนาะ ไปนั่งคุยกัน ลมกัน เฮ็ดกับข้าวกินอยู่เฮือนบ้านน้องส้มได้อยู่บ่
ได้ ได้
เนาะ เฮ็ดกับข้าวอีหยังเป็นเนี่ย
เฮ็ดพวกอาหารลาวๆ พวกแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ปิ้งหมู เฮ็ดได้หมด
ลาบปู ลาบปลา ลาบงัว ลาบควายเป็นบ่
ส่วนหลายแต่อีพ่ออีแม่เฮ็ด พวกอันลาบใหญ่ๆ นี่ ลาบปูลาบปลา ส่วนหลายอีพ่ออีแม่เฮ็ดหมด
บ่ โอเค สิไปหา
มีแต่คั่วให้เขาเจ้า แล้วให้เขาเจ้าเฮ็ด
อ๋อ ลุงปีเตอร์สิไปหาเด้อ อีหลีเด้
อีหลี
ฮักแพงกันเป็นอ้ายเป็นน้องกันเด้อ
โดย
โอเค ขอบอกขอบใจ สบายดี บ๊ายบาย ซื้อตื่มอีกโลหนึ่ง ไปแม่ตากแดดเฮ็ดปลาแห้งแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย น่าฮักขนาดครับ ตื่มให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี อันนี้แม่นน้องหยัง น้องปิ๋ว อ๋อ น้องปิ๋วอยู่บ้านใด หินบูนใต้ มาขายของอยู่ตลาดนัดไทย-ลาวนี่เทื่อแรกบ่ เคยขายบ่อยู่แต่ก่อนนี่ บ่เคยเลย เฮ็ดเวียกอีหยัง เป็นชาวนา บัดนี้เลยอยากลองมาขายของเบิ่ง เอาหยังมาขายเนี่ย ไข่มดแดง นี่ไข่มดแดง พวกหน่อไม้นี่เนาะ อันนี้ผักหยังก่อนนี่ ผักขะแยง แล้วก็มีปลานี่เนาะ ของน้องปิ๋วเพิ่นเอามาขาย แมงขี้ควายเนาะ ปลา แม่นหยังเนาะบัดนี้ <laughs> น้องปิ๋วมากับไผ มากับป้า มื้อนี้เป็นเทื่อแรกเลย คิดว่าสิขายได้หลายบ่ บ่ได้หลาย แต่เช้ามานี่ได้ขายหรือยัง ขายอีหยังเนี่ยที่ขายไป ผักสะแยง ไข่มดแดงพร้อม โอ้ หลายอย่างเนาะ คันความเมือบ้านเฮาทางพุ้นนะ ได้ขายบ่ ขายเครื่องขายของแบบนี้บ่ ขายคือกัน ขายอยู่ตลาดใด
บ่ได้ขายไปตลาดเนาะ ขายตามบ้าน
ขายอยู่ในบ้านเฮาเลย อายุจักปีแล้ว ขอโทษ
อายุ 19 ปีแล้ว
19 ปีแล้ว ถามอีหลีว่ามีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้ว หล่อบ่ ฮะ <laughs> อีหลีบ่ แต่งงานแล้วมีลูกแล้ว มีลูกจักคนแล้ว
คนเดียว
คนเดียว เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง จักหน่อยก็ใหญ่แล้วเนาะ
สิได้ปีแล้ว
สิได้ปีหนึ่งแล้ว โอ้ยเนาะ ฮะ อีหยังนะ
หาผัวให้ได้ บ่ได้มีผัวบัดนี้
เอ้า คือว่าจังซั่นซะ โอ้ยเนาะ เรามีแล้วก็ลูกผู้หนึ่งละเด้เนาะ แม่นบ่ นอกจากว่าสิเอาตื่มเด้ แม่นบ่ <laughs> เอาฮักแพงกันเด้อ ขอบใจน้องปิ๋วเนาะ โดย ขอบใจ บ๊ายบาย นี่มาอุดหนุนได้นะครับพี่น้องครับ แม่ค้าหน้าใสครับ แม่ค้าซื่อนะครับ ขายเครื่องขายของแบบนี้แหละครับนี่ มาขนเมือเนี่ย แม่ลาวก็สิมาเอาเมือคือกันนี่ครับ อันนี้แม่นหยังแม่
แมงกุดจี่
แมงกุดจี่ เอาไปเฮ็ดหยังกิน
คั่วกินเลยเนาะ
คั่ว คั่วกินเลย
คั่ว
ตำป่นได้อยู่บ่แม่
ตำป่นได้แฮงคัก
แฮงคักบ่ ป่นแมงจุดจี่นี่บ่
เออ ป่นแมงจุดจี่นี่
อ๋อ โอ้ ได้การ ได้การ มา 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 พี่น้องมาเอานี่ครับ แมงกุดจี่นี่ ถุงเท่าใดนี่แมงกุดจี่เฮา ถุงละ 20 บาท ถุงละ 20 บาท เอาไวๆ เลย ไวๆ แย่งกัน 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 เอาไปคั่ว เอาไปคั่ว แมงกุดจี่ <laughs> คั่วกิน โอ้ กุดจี่หยังคือมาดำ คือมาใหญ่แท้อันนี้ บ่แม่น อันนี้เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะ โอ้ เสียงเขียดนี่มันฮ้องนี่ อะไรฮ้องนะแม่สู คือมาม่วนแท้ <laughs> โอ้ยเนาะ ให้เพิ่นฮ้อง คันบ่เซาฮ้องซ้ำ เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮง
สบายดี
สบายดี โอ้ ไปเฮียน ไปเฮียน
ขายหน่อไม้ต้ม
ขายหน่อไม้ต้มอีกพี่น้องเอ้ย ปลาย่างเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนได้ครับนี่ เขียดเขิดอึ่งอ่าง สวัสดีครับ โอ้ย หุ่นปลาตองใหญ่พี่น้อง
ปลาตองกาย
ปลาตองกายครับ โตบักใหญ่พี่น้องพุ้นเนาะ ส่ำเด็กน้อยเนาะ เบิ่งดีกว่าผู้
มาเลย
โอ้ย แม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อครับเด้อ ไข่มดแดงนี่เทลานเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ครับ ความอลังการ อลังการงานสร้างครับ ไข่มดแดงเทลานเลย พี่น้อง มื้อนี้ลุงปีเตอร์ตามหาสาวงามนะครับ เพื่อสิเอาไปประกวดการแข่งขันแม่ค้าคนสวยประจำตลาดนัดไทยลาว สบายดี อ๋อ คือบ่เคยเห็นหน้าเจ้าจักเทื่อ เจ้ามาจักเทื่อแล้วนี่
หลายเทื่อแล้ว
อีหลีบ่ เจ้าเห็นข่อยอยู่บ่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ไส อยู่นี่ ม.1 ว้าย <laughs> อันนี้อีกผู้หนึ่งนะครับ
เอาออกพี่มาถ่ายเราในนี่
โอ้ย ปิดฮอดหน้าฮอดดังแล้วบัดนี้ เจ้าหน่อยหายใจบ่ออกเลยนั่น
เคยไปถ่ายเอา
โอ้ ได้การ ขอบใจเด้อ เอาละครับ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวครับพี่น้องครับ เป็นความสุขความม่วนซื่นของพี่ของน้องนะครับ ของอยู่ของกิน แม่นครับ
ออกแล้ว
คันออกในโทรศัพท์บ่เป็นตือ คันออกใน ม.1 ละตายละค่อยนะ
ผมเบิ่งเรื่อยอยู่ในโทรศัพท์อยู่บ้านเนี่ย
เบิ่งอยู่บ่ครับโอ้ย
ครับ
ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ
ครับ ครับ
บ่ลงบ่เบงจวดโลดเด้อ
ครับ ครับ
<laughs> FC
ขายแมงดาให้เด้อ
ขายหยังเกาะ
แม่เหรอ แมงดา
แมงดา อ๋อ แมงดาตัวผู้กับแมงดาตัวแม่ อันใดแซ่บกว่ากัน
จักเด้ ข้อยบ่เคยกิน
บ่เคยกิน
แม่น
แต่หากขายเป็น
ขายเป็นจ้ะ
เจ้าคืองามแต่เจ้ากินหยัง กินแมงดานี่บ่ โอ้ เราบ่เคยกิน
ข้อยกินข้าว
กินข้าวซื่อๆ นี่
จ้ะ
ห่วย เมื่อนี่สิกินแต่ข้าวเด้อซั่น
แมงดา
<laughs> โลหนึ่ง 10 ขีดนะครับ
กบโลละ 200
โอ้ย โอ้อยู่แล้ว ฮะ โอ้ย เอามานำแต่เฮือนผมเด้ ครับ ย่านเมียกวาดเฮือนหั่นนะ ครับ ผมเป็นคนฮักเมีย ผมย่านเมียผมได้กวาด ผมเลยเอามานำ <laughs> ป๊าด มีฮอดนางฟ้าเนาะ มาตลาดนี่ นางฟ้ามาจากบ้านใดนี่นะ
อยู่นาในค่ะ
อยู่บ้านนาใน อำเภอโพนสวรรค์นี่เหรอ ค่ะ เว้าญ้อได้เหรอ
เว้าได้จ้ะ
เอาลองเว้าเบิ่งดู เอาลองเชิญชวนมาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวให้เด้
หนูพูดไม่เป็น
เอาเว้าญ้อหั่นน่ะ เอาเว้าญ้อเลยว่าเชิญชวนมาเที่ยวตลาดนัดไทยลาว ของหลายๆ
ค่ะ ก็เราเป็นพูดไทยไม่ได้เหรอหนู
หนูเป็นผู้ไทยเหรอ
ไม่ หมายถึงว่าพูดไทยไม่ได้เหรอ
เอาพูดไทยก็ได้ เอา
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวตลาดไทยลาวนะคะ ท่าอุเทนค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้ย คุณน่ะถือคันยูพร้อมได้ ลาวย่านดำหั่นนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะผู้ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งของอยู่ของกิน แนวอยู่แนวกินครับ ที่ตลาดนัดไทยลาว อำเภอท่าอุเทนนะครับ บรรยากาศคึกคัก คนกะหลวงหลายครับ แม่ค้ากะมากันเกือบครบแล้วนะครับ ตอนนี้ อยู่นำกัน
เมือหมดแล้วค่ะ
ฮะ
เกือบจะเมือหมดแล้ว 100 เดียว 100 เดียว ไล่รวยเด้อค่ะเด้อ ได้เงินมาในเต๋อแล้วค่ะ 100 หนึ่งค่ะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ
บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวในช่วงหน้าฝนครับพี่น้องครับ นี่ โอ้โห คนกะหลวงหลายคือเก่านะครับ บ่ได้มาแต่เหิงพี่น้อง เบิ่งปลานี่ครับ สงสัยสิเบิดน้ำโขงพอดี <laughs> โอ้ ปลาหยังอันนี้
ปลาเปี้ยน ปลาปาก
ปลาเปี้ยน ปลาปาก
แม่นจ้ะ
งามคือเก่าเนาะ
แม่นค่ะ แฮงงามขึ้นกว่าเก่า
แม่นบ่ โอ้ บ่ได้มาเหิงเนาะ
เจ้าไปไสคือบ่เห็นมา
โอ้ย ข้อยไปหาเรียนวิชาหยังวะ วิชาจีบสาว <laughs> หาวิชาจีบสาวซะก่อน ช่วงนี้ โอ้ หยังอันนี้ ฮังผึ้งพี่น้อง ฮังผึ้งเด้อครับเด้อ อยากได้ปลา อยากได้ผึ้ง อยากได้มิ้ม อยากได้หน่อไม้พี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวหน้าฝนกะสิมีของอยู่ของกิน มีแม่ค้านะครับ หน้าใหม่ๆ มากันหลวงหลายพายเซกันเลยทีเดียวครับ แม่นรถผู้ใดล่ะบัดนี้ โอ้ย เอาไปก่อนเด้อ ฮะ รถเจ้าบ่
จ้า
มาซื้อเอาหยังนี่
เอาไข่มดจ้า
ไข่มด
จ้า
เอาไปเฮ็ดหยัง
ก็เอาไปแกงกิน เอาไปก้อยกินนี่แหละ
เอาไปเฮ็ดกินเนาะบ่ได้เอาไปขายติ
จ้า บ่จ้า
โอ้ อยู่บ้านใดนี่
อยู่สกล
เมืองสกลพุ้นบ่
จ้า
อ๋อ มาจักคนมื้อนี้
มาสองคน
สองคนกับผู้ใด
กับแฟนจ้ะ
ไส แฟนอยู่ไส
รูปไข่มด
โอ้ อันนี้ก็ไข่มดแดงอีก
ครับผม
ป๊าด เลาะหาซื้อไข่มดแดงคักๆ ตัวนี้แหม
ต่างประเทศมั่ง
ฮะ กินไข่มดแดงต่างประเทศบ่ครับ
ครับผม
เคยกินบ่ เอาตลาดลาวนี่
เพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยบ่ครับนี่
ใช่ครับผม
ไปเดินทั่วหรือยัง
ก็กำลังจะทั่วแล้วครับ
ออนซอนบ่
ครับ ครับ ครับ
โอ้ ออนซอนลาววะ เบิ่งแนวลาวซื้อเมือพี่น้อง ลาวเอารถเทรลเลอร์บ่ได้มานี่ครับนี่ เอารถคอนวอยมาขนเอาเลย <laughs> โอ้ ไม้กวาดนี่คักเนาะ เออ ไม้กวาดนี่คักเด้นี่ จักบาทนี่ 50 บาท 50 บาท เออ เอามา เอา ข้อยเอาเด้อ เออ ข้อยเอาเด้อ ข้อยเอา เออ ข้อยเอา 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 ฮะ ให้ผม ให้ผม ผมสิเอาไปโฆษณา
โอ้ย ไปโฆษณา
เด้อ เด้อ นี่พี่น้อง ได้แล้ว ไม้กวาดเด้อ สบายดี โอ้ มื้อนี้ได้ไม้กวาดเมือแล้วพี่น้องนี่ ได้ก้อยฟานแล้ว มีมัดบ่ มีเชือกมัดอยู่บ่ มัดให้ข่อยแหน่ ข่อยสิสะพายใส่ทางหลังข่อยนี่ นี่ อันนี้เอามามัดให้ข่อย ข่อยสิพายใส่ทางหลังนี่ไว้ โอ้ ได้ก้อยฟานแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก้อยฟานนะครับ นี่ครับ มื้อแลงสิเมือก้อยให้เมียกิน <laughs> ฮะ <laughs> เอามามัดให้ข่อยไวๆ เออ ได้การพี่น้องเอ้ย โอ้ย ออนซอนเบิ่งปลานี่ครับ ตัวบักใหญ่ๆ นี่นะ โอ้ย พุ้นน่ะ ไข่มดแดงก็ได้ พุ้นน่ะ พี่น้อง มาเอาเด้อครับเด้อ นี่มาเอาเด้อ เออ เห็ดปวกหยังนะ เห็ดปวกตาบ ตาบหน้าตาบหลังพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ได้การ นี่หยังละบาดนี้ จูดบาดนี้ จูดเผิ้งบ่ เอ้า โอ้ย เราสิมัดฟานให้ผม
โอ้ย มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาแต่ไส รายงานโต
มาแต่บ้านข่า ศรีสงคราม
ป๊าด เมืองศรีสงครามพุ้นน่ะ ป๊าด บ้านข่า
หาซื้อมดแดง
หาซื้อมดแดง มีแต่ไข่มันได้แม่
ค่ะ
เอาบ่ไข่มันน่ะ
เอาแล้วค่ะ กิโล
เอาเลย ป๊าด เออ พุ้นน่ะ ถุงบักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ได้การ คักแน่อยู่ดอกนะครับ โอ้ย ออนซอนร้านนี้เด้อพี่น้องเด้อ แค่ร้านเดียวเด้ครับนี่ พี่น้องมานี่แค่ร้านเดียวนี่พี่น้องสิได้ครบเบิดทุกอย่างนะครับ ยกเว้นรถถังนะครับ บ่ได้เอามาขาย มันเอามายาก <laughs> พุ้นน่ะ เดี๋ยว เห็ดอีหยังอันนี้ ผู้สาว เห็ดหยังอันนี้ เห็ดเผิ้งคาม ทาม เห็ดเผิ้งทาม โอ้ นี่เด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งทามเด้อ ปื๊ด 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 พุ้นน่ะ ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ ได้การครับแบบนี้ ได้แล้วครับพี่น้องครับนี่ ฟาน ฟานครับ เสียเมือ เอาเมือก้อยให้เมียกิน เอาเจ้าถือกล้องหันมาใส่ข่อยดู ให้เห็นข่อยเด้อ ยับเอาไปอีก นี่พี่น้อง ได้ละฟานตัวบักใหญ่เลยครับนี่ มื้อแลงสิก้อยครับ ก้อยฟาน <laughs> โอ้ย โอ้ย เจ้าคือมัดหิ่งแท้เนาะ
บ่ค่อยสิมัดไหม เอา จับนี่
ได้การบ่นี่
ได้บ่ครับ
ได้การบ่พี่น้อง นี่ โอ้ ก้อยฟานเด้บัดทีนี้ มื้อแลง เออ ได้การ ได้การ โอ้ คักแน่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับ ของอยู่ของกินเด้อครับเด้อ ออกมาส่วนๆ ทางตลาดนี่พี่น้องจะได้ของที่มันสดสะอาดสวยงาม แม่ค้าหน้าใสนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มงาม กินข้าวกันครับ กำลังหิวนะ นี่พี่น้องเบิ่งผัก โอ้ คักขนาด โอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ ไข่มดแดง ไข่มดดำ ข่อยมาหาซื้อไข่มดดำนะ บ่มีไผมาขายเนี่ยบ่ <laughs> โอ้ย
ทุกอย่างนะ ข่อยมีทุกอย่าง มดดำก็ได้ มดแดงก็ได้
ว่า โอ้ย จะแม่นลุงปีเตอร์นี่ว่าไปจะสั่ง เอาไข่มดแดงมาขาย พอถามหาไข่มดดำ เอากะปูแดงมาขาย พอถามหาซื้อกะปูดำ <laughs> หาซื้อแนวเขาบ่ขายเนาะ มันก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าด เขียดหยังมาฮ้องเพลงม่วนแท้อันนี้ นั่น นั่น เขาพากันฮ้องเพลงพี่น้องเอ้ย เขียด เจ้าเป็นหัวหน้าคณะบ่ คณะหมอลำเขียดเหลือง <laughs> โอ้ มันฮ้องพี่น้องเอ้ย โอ้ย ของอยู่ของกิน แม่นหยังอันนี้คือมาจับดูแท้ ข้าวก่ำ ข้าวก่ำหรือว่าข้าวดำ ข้าวดำ ใส่พากันจับเบิ่งอย่างใหญ่แท้
นิ่มจ้ะ
ฮะ แม่นหยัง
ข้าวดำ
คือบ่ลองซิมเบิ่งแหน่ เอาซิมเบิ่งแหน่ ซิมให้แหน่ มันเป็นจั่งใด บ่ให้เจ้าหันซิม
หวานนุ่มอร่อยอ่ะ
บ่ คันกินแล้วงามคือเจ้านี่ ข้อยสิซื้อเมือให้เมียข้อยกินอยู่
อ๋อ แม่น
ฮะ บ้านใดเดี๋ยวนี้ มาแต่บ้านใด
มันนุ่มมากเลย
ภูกระแต มันนุ่มมากเลย
โพนสวรรค์ ข้อยอยู่โพนสวรรค์
ข้าวดำเนาะ โอ้โห โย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  โอ้ย
มันนุ่มอร่อยอ่ะ ให้เมียจะกินไหม
แม่ค้า เจ้ามาแต่บ้านใด จุด 2 อ๋อ ข้อยก็อยู่จุด 1 เด้อ ข้อยหั่น อันนี้แม่นข้าวก่ำ ข้าวดำ ข้าวลืมผัวครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากลืมผัวครับ ฟ้าวซื้อเมือกินเด้อครับเด้อ ฮะ
มีแต่สิ
เสียใจค่ะ ไม่มีผัว
อีหลีบ่ ใส่ๆ เอามาสัมภาษณ์กันจักหน่อยซะเฮา เจ้าอยู่บ้านใด อันผู้ถือผักนี่อยู่บ้านใด
อยู่บ้านโพนสวรรค์
ผักอีหยังอันนี้
อันนี้ผักหวานก็จะเว้า
ผักหวาน
ผักหวานก็จะเว้า
ยับออกมาพี้แหน่จักหน่อยเนี่ย ข้อยสิขอคุยนำเจ้าจะประมาณนาทีหนึ่ง
มันบ่แม่นผักหวาน
ผักหวานอีหยังแบบนี้
จักก็จะบอกผักหวาน
บ่แม่นเนาะ
แต่ว่าผักหวานลาวอาจจะบ่
แม่นบ่ มันสิบ่เบื่อบ่
ผักหวานใบนึงบ่ได้
ฮะ เอาใบมันคือเป็นแบบนี้จ้ะ
เออ
มันต้องใบ
เอาไปปลูกบ่นี่ มันมีฮากมันบ่ เอาเมือปลูกบ่นี่ โอ้ มีฮากมันเลย
แม่นจ้ะ แม่น มีฮาก
เอาไปปลูกอยู่เฮือน
แม่น
บ้านหยังก็น่าลืมชื่อละ
บ้านนาซอ
นาซอไปทางใด
โพนสวรรค์
อำเภอโพนสวรรค์เนาะ
อำเภอโพนสวรรค์
อ๋อ ชื่อว่าจังใดเจ้าฮะ สิไปตามหา
นาคา
ไปตามหาได้เลยบ่
นาคาค่ะ
คุณนาคาอยู่บ้านนาซอ
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ บ๊ายบาย โอ้ย ไปก่อนนะ ว่าซั่นเด้ <laughs> เว้าไทยเก่งแก ไปก่อนนะ เพิ่นว่า โอ้ พี่น้องเอ้ยครับ บักพริก ฟ้าวมาเอาเด้อครับ มันสิเบิดแล้วได้นี่ สิเบิดแล้ว สิเบิดแล้วบักพริก สวัสดีครับอีเบ๊ะ อยู่ดีมีแฮงไหม ยายเตี้ยครับ ยายเตี้ยครับ ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ลาวสงสัยจะไปหาเลาะ หาแนวอยู่แนวกิน บ่เห็นลาว ยังแข็งแฮงคือเก่าครับพี่น้อง นี่ยายเตี้ย ยายเตี้ย แข็งแรงเนาะแม่เนาะ อย่าลืมบอกเด้อ